บางทีผมเจอในเครื่องพ่อผมเองเนี่ยก็
อืม
มาในรูปแบบแอปพลิเคชันเกม แต่มันไม่ใช่เป็นเกมอ่ะ <laughs> นึกออกไหมครับ
อืม
ไอคอนเป็นเกมแต่มันไม่ใช่เป็นเกม อะไรอย่างเงี้ย
อืมหมายถึงว่ามันเด้งเป็น pop-up ขึ้นมาเหรอฮะ
ใช่ครับเป็นไอคอนเกมแต่เวลากดเข้าไปแล้วมันไม่มีเกมอะมันตั้งใจทำอย่างอื่น
อ๋อ
ครับ ครับ
อ๋อ
บางทีเขาทำพวกนี้มาเพื่อแค่เก็บข้อมูลเหยื่อก่อนแล้วก็เวลาเก็บข้อมูลได้รู้ว่า มือถือเครื่องนี้มีแอปเป๋าตังมีแอป SCB มีแอป KBank ค่อยค่อยมา attack ที่เหยื่อเครื่องนี้รู้เบอร์อยู่แล้ว
อืม
ค่อยค่อยส่ง call center มาโทรก็ได้เหมือนมันเป็น drop lead ให้เขาอะครับ
อืม
เหมือนส่ง spy มาดูก่อนทำอะไรบ้างคนเนี้ยกดแอปนี้ทุกวันเลยคนนี้เป็นแม่ค้า เห็นการโอนเงินอยู่ทุกวันอย่างเงี้ยโอเคเป็น drop lead ชั้นดีก็ส่ง call center มาบ่อยหน่อย
อ๋อ
หรือหลอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ หน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้มาเลยเพราะว่าเห็น transaction ในเครื่อง
ครับ
ครับ
โอ้มันเข้าไปดูข้อมูลได้
ใช่ครับ
แล้วก็มาวิเคราะห์
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็
เขา ไม่ได้แบบอยู่ๆมาบอกโอนเงินให้หน่อยกดรหัสตามนี้เหมือนหน้าตู้ ATM สมัยก่อนมันไม่ใช่แล้วครับตอนนี้มันกลายเป็นเก็บข้อมูลก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยส่งคนมาหลอก ครับ
อืมถึงว่าที่ว่าคนที่เขาโดนหลอกประจำเนี่ยเหมือนจี้จุดเขาแล้วก็เป็นผู้เสียหายทั้งนั้นเลย
ใช่ครับใช่ครับเพราะเขาอาจจะโดนมาก่อนหน้านั้นแล้วแล้วถึงจะมาโดนเวอร์ชั่นปัจจุบันคือเวอร์ชัน ที่ผมหาเจอเนี่ย <laughs> ที่ไม่ใช่ผมหาเจอจริงๆใครโปรแกรมเมอร์น่าจะหาเจอทุกคนแล้วครับ
โอ้
แต่หมายถึงว่าที่ผมอยากได้แอปพลิเคชันเนี่ยอยากรู้ว่ามันทำอะไร
ฮะ
ครับ
โอ้ดีนะเขาทำขนาดนี้คือว่า เหมือนทำโปรแกรมอะไรสักอย่าง
เขาลงทุนนะครับ
เพื่อมาสำรวจพฤติกรรมของผู้เสียหายก่อน
ใช่ครับ
อ๋อพอสำรวจแล้วปุ๊บก็มาวิเคราะห์สร้างเรื่องราวเพื่อที่จะให้อีกต่อหนึ่งเนี่ยโทรมาหาหลอกลวง จี้จุด
เพื่อความแม่นยำของข้อมูลมากขึ้น
อ
ครับ
ืม อืม เหมือนพอโหลดไปปุ๊บทำตามขั้นตอนไปก็
ก็เสร็จ
ตกหลุมพรางเลย